สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยกับ ไอที เพื่อชุมชน วันนี้ผมจะมาพูดคุยในเรื่องของ การลบการแจ้งเตือนใน Google Chome นะครับ หลายๆท่านนั้น อาจจะไปกด อนุญาตในการแจ้งเตือน บางเว็บไซต์นั้นมันจะมีแอบแฝงมานะครับทำให้รำคาญทำให้เดี๋ยวก็แจ้งเตือนแจ้งเตือนนะครับ ที่สำคัญเลยแหละแจ้งเตือนบ่อยๆทำให้กินแบตครับ เอาละเรามาดูการวิธีการปิดการแจ้งเตือน Google Chome นะครับ เปิด Google Chome ขึ้นมาเลยครับ มุมขวาด้านบนครับ 3 จุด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 แตะเลยครับ นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป ก็จะเห็นไปที่การตั้งค่าครับ การตั้งค่านะครับ แตะไปที่การตั้งค่าครับ เลื่อนขึ้นไปที่การแจ้งเตือนครับ การแจ้งเตือน เอาละทีนี้จะเห็นไหมครับ เห็นติ๊ก ช่องตรงติ๊กเปิดเนี่ยมันเปิดการแจ้งเตือนอยู่ นะครับ ทุกเบราว์เซอร์การแชร์การกำลังแชร์อะไรต่างๆนะครับ เว็บไซต์ต่างๆ ที่มันแจ้งเตือนเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย นะครับ นี้ถ้าคุณต้องการที่ไม่ให้มันเปิดแจ้งเตือนเลยใน Google Chome อ่ะคุณก็แตะตรงนี้ทีเดียว หมายความว่า บล็อกคือ Android กำลังบล็อกไม่ให้การแจ้งเตือนของแอปนี้ปรากฏในอุปกรณ์นี้ แต่ นะครับแต่ บางอุปกรณ์บางตัวคุณก็อยากให้มันแจ้งเตือนนะ นี้จะทำยังไงนะครับ ก็มาปิดเฉพาะเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ที่คุณไม่ต้องการให้มันแจ้งเตือน หรือรวมถึงเว็บไซต์ทุกเว็บไซต์อะไรประมาณนี้นะครับ บางเว็บไซต์นั่นก็จะมีพวกเว็บไซต์ข่าวอย่างสนุกนะครับ แตะออกไป ข่าวสดอย่างนี้นะครับ เว็บทูอะไรต่างๆนะครับ ไม่ต้องการให้มันแจ้งเตือน อันนี้มันก็จะหมดแล้วนี่หว่านะครับ เอาเป็นว่าปิดตัวนี้ตัวเดียวครับ show notification นะครับ ปิดตัวนี้ตัวเดียวครับ หมดทุกเว็บไซต์เลย เปิดไว้เฉพาะไอ้พวก การดาวน์โหลดสำเร็จอะไรพวกนี้หมด ค่าหลักนะครับ ค่าทั่วไป ของแอป Google Chome นะครับ เอาละแค่นี้คุณก็สามารถตัดความรำคาญหรือประหยัดแบตไปได้อีกเยอะครับในการแจ้งเตือน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ นะครับ กด Subscribe ให้นะครับ เพื่อ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ